กลับมาช่วงที่ 3 ของพบหมอรามาครับวันศุกร์แบบนี้ก็เป็น Celebrity Inspire นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็จะไปดูแรงบันดาลใจดีๆ ของนักแสดงสาวคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เธอเป็นไอดอลของการออกกำลังกายเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เธอเนี่ยโดนคนเรียกว่านางเอกร่างพัง
อืม ค่ะ ขนาดนั้นเลย
โหดร้ายกับเธอมาก
โอ้ใครมาทักเราอย่างงี้นี่เคืองเลยนะเนี่ยค่ะ
ต้องโกรธมากเลยนะครับ
นะคะ
ซึ่งเดี๋ยวว่าแต่เป็นนักแสดงเลยนะครับ
ค่ะ
เราเป็นคนทั่วไปเจอทักแบบนี้ก็
ใจเสียนะอืมใช่ค่ะ
ใจเสียเสีย self เลยนะครับแต่คุณกวางเนี่ยเขาเอาแรง ดูถูกคำดูถูกตรงนี้นะครับมาเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองหันมาดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจนตอนนี้นะฮะกลายเป็นเทรนเนอร์แล้วก็มีร่างกายที่
อืม ค่ะ
fit and firm มากเลยครับ
โอ้โฮอันนี้เนี่ยต้องไปฟังเคล็ดลับของคุณกวางกันแล้วนะคะว่ามีวิธีการในการลดน้ำหนักนะคะแล้วทำให้ร่างกาย
อืม ครับ
Fit and Firm จากคำว่าร่างพังเนี่ย
อืม
มาจนถึงจุดๆนี้นี่มาได้ยังไงค่ะ
ครับ ฮะ
ไปชมกันเลยค่ะ
กวาง ดาริน แฮนเซ่น นักแสดงมากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการบันเทิง เป็นที่จดจำกับบทบาท หมอเอยในเรื่องสงครามนางงามซีซั่น1แต่เกือบจะโดนปลดจากละคร เหตุเพราะว่ารูปร่างของเธอไม่เหมาะสมกับบทบาทนางงาม
เป็นละครที่ จะต้องมีการใส่ชุดว่ายน้ำแล้วในตอนที่เรารู้ว่าเราได้เนี่ยทางทีมงานผู้กำกับเองอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออกวางต้องลดน้ำหนักนะเพราะถ้ากวางไม่ลดเนี่ยอาจจะโดนถอดเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันต้องใส่ชุดว่ายน้ำตลอดอะไรเงี้ยค่ะ กวางก็แบบเอาละงานยากคือมันเครียดมากเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินกวางเป็นคนชอบกินแล้วก็ enjoy eating มากแล้วก็ลดยังไงวะคือการออกกำลังกายหรือการลดน้ำหนักในความรู้ในประมาณแบบ2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วอะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มจากการที่ กินอาหารคลีนก่อนตอนนั้นก็ไป search ซึ่งประมาณแบบ3ปีที่แล้วเนี่ย ความรู้ในเรื่องของอาหารคลีนหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้แบบ how to มันไม่ได้เยอะเท่าตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะรู้ก็คือต้องไป search ตาม YouTube คลิปของฝรั่งเอาอะไรเงี้ยค่ะก็นั่งดูโอเคเราต้องทำยังไงให้ลดเริ่มจากอาหารแล้วก็เริ่มจากการตื่นตี 5ไปวิ่งทุกวันวันละแบบเริ่มจากกิโลเป็น3กิโลจาก3กิโลเป็น5กิโลทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะเดือนนึงปรากฏว่าอยู่ๆน้ำหนักก็หายไป เกือบ 10 กิโล โดยที่แบบไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยก็แค่วิ่งตอนเช้ากับคุมอาหาร เปลี่ยนการกินหมดเลยกินแค่ไก่ต้มไข่ต้มผักลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรามันก็ไม่ได้แบบพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผอมแต่ทำไมเรามองตัวเองในกระจกหุ่นเราก็ยังไม่ดีอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นหุ่นที่แบบมันไม่สวยอะแล้วก็ไม่ชอบเพราะด้วยความที่เราอะ hardcore ไปนิดหนึ่งคือตั้งใจว่าอยากจะลดเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ10กิโลภายในเดือนเดียวอะตอนนั้นมันค่อนข้างเร็วไปแล้วก็หน้าเนี่ยก็คือจะแบบ fat ที่หน้าหายไปหมดเลย คือทุกอย่างมันก็ผอมแต่มันดูไม่ healthy อะก็เลยเริ่มไปศึกษาอีกว่าเออแล้วทำยังไงถึงจะหุ่นดี ก็เริ่มจากไปดู IG ของฝรั่งที่หุ่นดีๆว่าเขาทำยังไงกัน ก็เพิ่งมารู้จักกับคำว่า weight training ก็คือแบบ work out ยกเหล็กใช้ body weight การ squat การ sit up ทำยังไงให้ร่างกายมันอยู่ใน shape ที่สวยอะค่ะ ก็ตอนนั้นก็แบบบ้าดูยูทูบมาก ฝรั่งมี trick อะไรเราก็แบบทำตามเขาหมด ไม่ได้จ้างเทรนเนอร์เลยนะคะ ตอนนั้นคือเริ่มออกลองผิดลองถูกเอง แล้วก็ลองดูว่าเอ้ยเราออกส่วนเนี้ยมัน work กับมันโดนกล้ามเนื้อส่วนนี้ไหมที่เราอยากจะเล่น ก็ทำแบบนี้ไปอีกประมาณเดือน2เดือนปรากฏว่าหุ่นเราเปลี่ยนจากผู้หญิงที่แบบอ้วนมาผอมจากผอมกลายเป็นแบบคนที่มีซิกแพค ในตอนแบบถ่ายตอนท้ายๆเรื่องแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรามีซิกแพค เฉยเลยอยู่คนเดียวทั้งเรื่องอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนก็ว้าวทั้งเพื่อนที่แสดงด้วยกันก็แบบเฮ้ยทำได้ไงอะเอาซิกแพคมาได้ยังไงอะไรเงี้ยวิธีลองผิดก็คือบางทีเราเล่นน่ะ มันไม่ได้รู้สึกในส่วนที่เราต้องการอย่างบางที squat อะเรา squat ผิดเราเอาน้ำหนักไปลงขาหน้าเยอะมันก็จะได้ขาหน้าแต่จริงๆเวลา squat เราอยากได้ก้นผู้หญิงอยากก้นสวยอยากให้ก้นยกอะเราก็ไม่รู้เราเล่นผิดจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมในคลิปเขาบอกว่าถ้าเล่นถูกมันต้องปวดก้นทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราปวดก้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบด้วยความเป็นผู้หญิงอะค่ะอยู่ในยิมอะ เราก็ใช้ความเป็นผู้หญิงน่ารักของเราอะ เตาะแซะถามเทรนเนอร์ไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้จ้างนะเราก็แบบพี่คะถ้าเกิด squat ท่านี้บางทีเรา squat ด้วย machine เราไม่มั่นใจว่าท่าถูกหรือเปล่าเราก็แบบพี่คะแบบนี้มันถูกไหมให้พี่ช่วยปรับท่าให้หน่อยครั้งเดียวเราก็จะจำแล้วเราก็แบบกลับมาเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแม้ว่ากวางจะลดน้ำหนักในวิธีที่ผิด แต่สุดท้ายกวางก็ได้ลองผิดลองถูก จนสามารถค้นพบได้ว่า การควบคุมอาหารคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ยิ่งพอมาเล่น weight อะค่ะยิ่งต้องเพิ่มโปรตีนเข้าไปให้มันมากเพราะว่าการเล่น weight คือการสร้างกล้ามเนื้อถูกไหมมันก็คือการเพาะกายอะค่ะตามหลักโภชนาการแล้วคือการสร้างให้กล้ามเนื้อมันเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่น weight หนักแต่เราไม่ป้อนอาหารมันเข้าไปเนี่ยกล้ามเนื้อก็ไม่เกิดมันเหมือนเด็กที่หิวอะแล้วเราไม่ให้ข้าวมันอะมันก็ไม่โตนึกออกปะคะถ้านึกภาพง่ายๆเหมือนกันกล้ามเนื้อที่ถูกออกกำลังกายโดยหนักอะมันกำลังหิวโปรตีนอยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่ยัดโปรตีนเข้าไปอะกล้ามเนื้อก็ไม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็เริ่ม load โปรตีนเยอะขึ้นจากการกิน clean ใช่ไหมคะเน้นแต่ผักผลไม้นู่นนี่นั่นพอมา weight training เนี่ยก็จะต้องใส่เข้าไปแล้วไก่ไข่ขาวเวย์โปรตีน ทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ2เดือนอะรูปร่างกวางเปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนแบบจากคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อมาก่อนกลายเป็นแบบคนที่มีซิกแพคอะไรเงี้ยจริงๆอะการทำอาหารคลีนเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะคะใช้เวลาน้อยมาก5-10 นาทีเท่านั้นเองเพราะมันเป็นอาหารที่ไม่ต้องคลุกมันไม่ได้เหมือนแบบแกงไทยแกงพะแนงที่ต้องแบบใช้เวลาเคี่ยวหรืออะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่เนี่ยกวางจะเตรียมอะไรที่มันง่ายอย่างเช่นกล้วยผลไม้อันนี้กวางก็ตอบโจทย์ของในเรื่องผักผลไม้ไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของโปรตีนเนี่ยไก่แค่เอาไปต้มแค่นั้นเองโยนอกไก่ไปทั้งชิ้นเลยลงไปต้มแล้วก็แบบอาจจะโรยเกลือนิดนึงหรือว่าบางทีก็ให้แม่ทำพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดทิ้งไว้เอาไว้จิ้มอะค่ะลวกบรอกโคลีแล้วก็ไข่ต้มคือมันเป็นเมนูที่ไม่ต้องใช้เวลาทำอะไรเยอะเลยกวางให้ไม่เกิน10นาทีในการตื่นมาเตรียมตื่นให้เร็วกว่าเดิม10นาทีหาโปรตีนไม่ได้นะง่ายๆก็แค่ ปลาทูน่ากระป๋องนึงอะค่ะแล้วก็กินกับข้าวกล้องแล้วก็ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้คือคลีนแล้วจริงๆจริงๆมันไม่ยากมันอยู่ที่ตัวเราที่เราจะแบบมีความ ตั้งใจในการกินขนาดไหนจริงๆกวางจัดได้อย่างอาทิตย์หนึ่งอะเราไม่ได้ถ่ายละครทุกวันอยู่แล้วอะค่ะโชคดีที่อาชีพกวางเนี่ยมันไม่ได้ fix เรื่องเวลาเพราะฉะนั้นบางอาทิตย์เราถ่ายแค่3วันส่วนใหญ่แล้วนะคะจะถ่าย3วัน ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบเราจะรู้คิวเราล่วงหน้าอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมีถ่ายบ่ายถ่ายเย็นถ่ายเช้าถ้าถ่ายเช้าเราเลิกเร็วเราก็จะกลับมาออกตอนเย็นแต่ถ้าเกิดวันไหนที่เราถ่ายทั้งวัน location ที่กองถ่ายเนี่ยกองจะรู้แล้วว่าถ่ายที่ไหน ถ้าเกิดเป็นโรงแรมเราจะรู้ว่ามียิมแน่นอนเราก็เอาชุดฟิตเนสไปด้วยในระหว่างที่พักกลางวันก็ขึ้นไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันหนึ่งจริงๆอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สำหรับบางคนบอกว่าเฮ้ยต้องออกกำลังกายทุกวันเลยเหรอกวางบอกนะไม่ต้องจริงๆอาทิตย์หนึ่งเนี่ย3วัน3วันก็พอแล้วนะถ้าเกิดใครมีเวลาขอ4ถ้าไม่มีเวลากวางขอ3ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์ให้เป็นรูทีนยังไงรูปร่างเปลี่ยนแน่นอนค่ะ
ความมีวินัยเป็นส่วนสำคัญในการดูแลรูปร่างให้มีสุขภาพที่ดี ทั้งภายในและภายนอก อย่างที่กวางได้ใช้เวลาในการฟิตร่างกายอย่างเคร่งครัดถึง 2 ปี จนสามารถกลายมาเป็นเทรนเนอร์ดูแลรูปร่างผู้อื่น แต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า คนชอบทานแบบกวาง จะมีแตกแถวบ้างหรือเปล่า
มันก็บางทีมันก็เซ็งนะแต่ว่า ไอ้ความเซ็งเวลาที่เราไม่อยากจะมีวินัยอะแล้วเราไปตามใจตัวเองอะก็คือไปกินอะไรที่มันแบบไม่ดี unhealthy สิ่งที่ได้กลับมาคือเวลาเราเห็นหุ่นตัวเองแล้วเราเครียด นึกออกไหมคะคือจริงๆแล้วความเครียดอะ ตอนที่เห็นเราหุ่นไม่ดีมันเครียดกว่าที่ไม่ได้กินในความรู้สึกกวางอะกวางก็เลยรู้สึกการไม่ตามใจปากมากอะมันโอเคกว่าเราทุกข์น้อยกว่าที่แบบเราจะตามใจปากแล้วเราไปเห็นตัวเองแล้วแบบเรารับไม่ได้เราไม่อยากกลับไปหุ่นแบบเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย
เมื่อตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าการมีสุขภาพร่างกายที่ fit and firm เป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข ไปฟังกันดีกว่าค่ะว่า ในอนาคต กวางอยากเห็นรูปร่างตัวเองเป็นอย่างไร
อยากจะเป็นแบบเจนเซลเตอร์ <laughs>
กวาง ดารินได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า การที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี รูปร่างที่ fit and firm แบบนี้ เราสามารถทำได้ เพียงแค่เริ่มต้นทำในทันที ไม่มีคำว่าผลัดวันประกันพรุ่ง
ก็อยากจะฝากบอกคือกวางเชื่อว่าคือถ้าสมมุติว่าปัจจุบันเนี้ยเราเป็นคนอ้วนที่ happy ในรูปร่างตัวเองเนี่ยโอเคเลยนะทำอะไรก็ได้ที่เรา happy แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังแบบแก้ผ้าหน้ากระจกอาบน้ำเสร็จแล้วส่องกระจกตัวเองแล้วยังบอกว่า เมื่อไหร่ฉันจะหุ่นดีอะ วันนี้ต้องจัดการอะไรกับตัวเองแล้วเพราะเราจะทนอยู่กับความรู้สึกนี้ไปอีกกี่ปีนึกออกไหม ทุกคนในโลกเปลี่ยนแปลงได้หมดถ้าวันนี้คุณไม่ happy กับรูปร่างตัวเองคุณต้องจัดการมันเพราะว่าเราคือคนที่รับผิดชอบชีวิตเราเองนึกออกไหมความรู้สึกเราทั้งหมดมันไม่ใช่คนอื่นด้วยซ้ำมันไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นการที่เราอยากผอมอยากหุ่นดีมันไม่ได้เพื่อคนอื่นนะ แต่มันเพื่อตัวเราอะเพราะว่าเราอยู่กับตัวเราทุกวันเราเห็นรูปร่างเราทุกวันแล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เราได้เลยก็คือ เราได้ความภูมิใจในตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราเจ๋งเราทำได้เรามีวินัยเราเก่งเราจะ proud ในตัวเองแล้วความมั่นใจมันจะเกิด image สำคัญมากนะคะจริงๆกับยุคนี้มันทำให้เรา กล้าแต่งตัวมากขึ้นเมื่อไหร่ที่เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น personality การพูดบุคลิกหรือการแบบ เข้าหาคนอื่นของเรามันก็จะเปลี่ยนไปด้วยไม่ใช่แค่เรื่องการออกกำลังกายสำหรับกวางกวางคิดว่ามันคือแบบ mind and muscle อ่ะมันคือเรื่องของใจแล้วก็ร่างกายที่มันต้องไปด้วยกันเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราดีจิตใจเราก็จะดีขึ้นค่ะ
ฟังแล้วแทบจะไปเปลี่ยนรองเท้าแล้ววิ่งไปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณโก้ก็เดี๋ยวคิดว่าชั่วโมงหน้าก็จะฝากอาจารย์ศิริชัยกับ
ครับ อานะครับ ครับ
พี่เกมทำอาจารย์พีชว่าจะไปออกกำลัง
ครับ วิ่งแล้วนะฮะรอบรามานี่แหละนะครับ <chuckles> นะก็คือชอบที่คุณกวางพูดตอนท้ายๆครับบอกว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกพอใจกับรูปร่างของตนเองน่ะก็คือโอเค
<laughs> ค่ะ อืม
happy แต่ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่รู้สึกว่า ไม่โอเคนะครับเอวอาจจะมีไขมันเยอะไปนะครับต้นขาอาจจะใหญ่ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเพราะว่า
นิดนึงค่ะ ใช
ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้คุณต้องทนอยู่กับสภาพที่คุณไม่พอใจไปนานสักเท่าไรเริ่มต้นได้เร็วก็จะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองได้เร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือพอออกกำลังกายแล้วก็ต้องทานอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วย
่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วอย่างที่คุณโก้บอกแล้วก็คุณกวางบอกนะคะก็คือการลดน้ำหนักนี้อยู่ที่ใจนะ
ครับอืม อืม ครับใช่
ถ้าเผื่อว่าเราตั้งใจและเรามุ่งมั่นเนี่ยอาจารย์ก็เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะ
อืม ครับ
ทำได้แล้วก็มีหุ่นดีๆแบบคุณกวางได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วนะครับหวังว่าจะได้แรงบันดาลใจดีจากคุณกวางครับเพราะว่าอย่างตอนแรกที่เล่าเนี่ยเกือบจะไม่ได้เล่นซีรีส์สงครามนางงามแล้ว
อืม เกือบจะโดนถอดเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองจนช่วงท้ายๆเนี่ยหุ่นดีผิดหูผิดตาเลยมีซิกแพก
จนเพื่อนเพื่อนในที่เล่นด้วยกันถึงกับมีแอบ
<chuckles> ครับ ใช่
ว่าเอ๊ะทำไมมีซิกแพกอยู่คนเดียวนะคะ
นั่นไงครับเห็นไหมสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับถ้ามีวินัยก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีอย่างนี้เนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะสู้ๆค่ะ
ใช่แล้วนะครับเราสองคนบอกตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ของคุณผู้ชมด้วย
เวลาออกกำลังจะได้ไม่บ่นนะคะ <chuckles>
ใช่นะครับเดี๋ยวพักเคารพธงชาติกันครู่เดียวนะครับแล้วก็ชั่วโมงหน้าลัดคิวหมอนะครับวันนี้เป็นคิวของรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยหงส์สงวนศรีจากหงส์สงวนศรีนะครับจากสาขาวิชาจิตเวชศาสตร์เด็กและวัยรุ่นภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะครับก็ปัญหาเรื่องข
ค่ะ สุขภาพจิต
องเด็กวัยเด็กนะครับ
ได้ค่ะวัยเด็กได้วัยรุ่นได้การปรับตัวการเข้าโรงเรียน
อืม ครับ
เข้ามหาวิทยาลัยก็สามารถโทรเข้ามาถามอาจารย์ได้ค่ะ
อืม ครับแต่ว่าหมดเวลาของผมแล้วตอนนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมแล้วก็ลาอาจารย์พี่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ